สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ตำรวจ 191 เผย ผู้ก่อเหตุวัย 14 ปี โทรเข้า 191 แจ้งเป็นผู้ก่อเหตุเอง อยู่ในอาการตกใจ กลัวไม่ปลอดภัย ร้องไห้ บอกผมอายุแค่ 14 ปีเองนะครับ ผมจะติดคุกไหม ผมจะปลอดภัยไหม มีแนวโน้มทำร้ายตัวเอง 191 เกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธ ก่อนตำรวจหน้างานเข้าควบคุมตัว วันที่ 4 ตุลาคม พศ 2566 ร้อยตำรวจเอกพศวัตรจงจิต รองสารวัตรชุดปฏิบัติการ กองกำกับการศูนย์รวมข่าว กองบังคับการสายตรวจ และปฏิบัติการพิเศษ 191 ได้เล่าถึงเหตุการณ์ กรณีที่เมื่อวานนี้ ผู้ก่อเหตุวัย 14 ปี ได้โทรเข้ามาแจ้ง 191 ว่าตนเป็นผู้ก่อเหตุยิงในห้างสรรพสินค้า สยามพารากอน ซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่รับสายได้ร่วมกันพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุผ่านโทรศัพท์ ให้ยอมวางอาวุธ จนตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุ สามารถเข้าควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุด ซึ่งร้อยตำรวจเอกพศวัตรกล่าวว่า เมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณ 5 โมงเย็น ผู้ก่อเหตุได้โทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน 191 และบอกว่าผมเป็นคนยิงที่พารากอนเอง เจ้าหน้าที่รับสายจึงรีบยกมือให้หัวหน้างานเข้ามาคุย โดยตนเองเข้าไปฟังด้วย และคอยแนะนำเจ้าหน้าที่ว่าต้องพูดอย่างไร ร่วมกับผู้บังคับการสายตรวจ และปฏิบัติการพิเศษที่โทรเข้ามาสั่งการด้วย ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นทุกคนวิ่งไปมา เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุด โดยตนได้ให้เจ้าหน้าที่โทรไปสอบถามว่า ต้องการให้ช่วยอย่างไร อยากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ ซึ่งตอนนั้นผู้ก่อเหตุมีลักษณะอยู่ในอาการตกใจ และมีแนวโน้มจะทำร้ายตัวเอง เพราะบอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่า ผมกำลังเอาอาวุธจ่อตัวเองอยู่ จึงต้องพยายามเกลี้ยกล่อม บอกให้ผู้ก่อเหตุใจเย็นๆ ให้วางอาวุธ และยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อความปลอดภัยของตนเอง และในขณะเดียวกันก็พยายามสอบถามพิกัด เพราะขณะนั้นตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เกิดเหตุ ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุอยู่จุดไหนของห้าง ซึ่งผู้ก่อเหตุก็บอกว่าอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์ โดยเจ้าหน้าที่รู้ว่าร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ชั้น 3 จึงถามไปว่าใช่ชั้น 3 หรือไม่ ผู้ก่อเหตุก็ตอบว่าใช่ และถามลักษณะการแต่งกาย ผู้ก่อเหตุก็ตอบตามจริง คือสวมเสื้อสีดำ แขนยาว กางเกงลายทหารสีน้ำตาล และสวมหมวกแก๊ป พอได้ข้อมูลทั้งหมด ตนจึงรีบประสานงานไปยังศูนย์วิทยุนารายณ์กองบังคับการตำรวจนครบาล 6 และระหว่างที่ตำรวจหน้างานกำลังเข้าไปหาผู้ก่อเหตุ ทางตนและเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอด ซึ่งผู้ก่อเหตุดูตกใจมาก พูดจาไม่ชัดเจน วกไปวนมา ฟังค่อนข้างยาก ลักษณะคือกลัวไม่ปลอดภัย พอคุยไปสักพัก ผู้ก่อเหตุก็เริ่มร้องไห้ และบอกว่าผมอายุแค่ 14 ปีเองนะครับ ผมจะติดคุกไหม ผมจะปลอดภัยไหม ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตอบคำถามอะไร เพียงแต่บอกให้ใจเย็นๆ ให้วางอาวุธ ถ้าไม่วางอาวุธอาจจะได้รับอันตราย ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ฟัง ไม่ได้มีอาการต่อต้าน โดยตอนที่ตำรวจหน้างานขึ้นไปถึงหน้าร้าน ตนก็ได้บอกว่าให้เดินออกไปหาเจ้าหน้าที่ แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าเดินออกไปไม่ไหว เพราะตัวชา นั่งอยู่บนโซฟา จึงบอกให้ยกมือขึ้น วางอาวุธลง จนตำรวจหน้างานได้เข้ามาควบคุมตัวไว้ได้ โดยใช้เวลาจากตอนที่โทรศัพท์เข้ามาประมาณ 20 นาที ทั้งนี้ที่ผ่านมายังไม่เคยมีเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์ไหน ที่ผู้ก่อเหตุจะโทรมาแจ้งที่ 191 เอง ว่าตนเป็นผู้กระทำ ครั้งนี้ถือว่าเป็นเคสแรก ยอมรับว่าตกใจ ก็มีการคิดว่าเป็นคนโทรมาหลอกเจ้าหน้าที่หรือไม่ แต่พอได้คุยแล้วก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการตกใจจริงๆ และต้องการคำปรึกษา ต้องการไปอยู่ในที่ปลอดภัย ซึ่งตนก็มีเจ้าหน้าที่ที่ต้องประสานงานไปยังหน่วยงานปฏิบัติการให้เร็วที่สุด สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ